สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ วันนี้มาดูช่องอะไรนะ ช่องไปเลย
บ่าวนกกอก
ของบ่าวนกออกนะครับ
อืม
นี่นะครับ ได้พินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังกะหลังจากทำ YouTube มา หนึ่งปีสองเดือนนะครับ นี่นะครับ ตัวจริงๆนะตัวเป็นๆนะครับ ของบ่าวนกกกอกนะครับ ไม่ใช่ตัวปลอมนะครับ สิเหลือพินนะเบิ่งนู้
หุ่นหุ่นหุ่น
ได้เงินละเสียไปใช้เงินบัดนี้
ฮะ
เงินละเสียไปใส่ไปซื้อไปเลย
เอาให้แม่
ไปแต่งเมีย
นี่เอาให้แม่
<laughs> แม่นบ่
เอาให้แม่
ให้แม่ เอาติ
อืมอืม
บ่จะได้บ่เมียนะ
ได้อยู่
จะได้อยู่ <laughs> อืม ผู้สาวว่าในเลยผู้สาวจะได้ขดงลาเลยเป็นแสนบ่
น่าเจ็บแอดเงินละ
เจ็ดเป็นหมื่นนี่ละเนาะ หาสิเหลือเงินหายะกระเท้าเนาะ ผู้สาวบ้านเลือบ้านกุเกาะนี่แหละ
อืม อืม อันน่ะ อัน อันหนองไผ่ล้อม
บ้านหนองไผ่ล้อม อืม ผู้สาวอายุสักปีแล้วผู้สาวนะ
นั่นชาเจ็ดแอด
โอ้สาวเจ็ดสาวแปด เคยไปลิ้นน้ำเขาจะถือแล้ว
เห็นสามเหรียญนะ
สามเดือนเลย ขี่มอไซค์แล้วไป
เออ
อืม ผู้สาวว่านี่เลย ชอบก็ให้แม่มาขอเขาว่าบ่บ่นก อืม เจ็ดเป็นหมื่นเขาว่าบ่ อืม ได้ตัวหมื่นเขาเปลือกนี่แล้วบ่ได้ว่าบ่บ่นก <laughs> อืม
อืมเพื่อนนะ
เออเดี๋ยวหาเงิน YouTube ก่อนใจเย็นไปสิ เอาหลายก็หั่นก็ได้ว่าจังซี่บอกเขาไปเลย เอาน้อยแท้บ่ได้ว่าบ่
อือฮึ
อืม เฮือนเขาอยู่ซิเลือบ้านหนองไผ่โหลม อยู่เจวัดหั่นแหละ
อยู่กลางบ้าน
อยู่กลางบ้านไปทางเรือบ้านหนองไผ่โหลมบัดนี้
อืม
เลยเตางอยไปนี่บ่ เลยเตางอยไปทางอันพลยังคำนี่บ่
ไอ้อีหุ่น เออ
บ่ บ้านหนองไผ่ล้อมแล้วก็บ้านเผลือห้วยปะใหญ่บ่
ไอ้ต้นหอม
บ้านโนนหอม
อืมอันนั้นเห็นสองวัน
อืม อยู่กลางบ้านเลยทางโค้งหรือบ่
อ่านาง อยู่นางเล่นคุณนางเล่นคอย
เชิงโรงเรียน
เออ
เชิงโรงเรียนดี เออเองไปหาสืบเบิ่ง <laughs> เอา <coughs> เฮ็ด YouTube มาจากเดือนแล้วจ้ะปีหนึ่งกับสองเดือนได้เนาะ เนาะได้พินเมื่อเด้อเมื่อวานนี้ แม่นบ่ ได้พินนะ
ไอชินทันที ทันทีหนึ่ง มีนา
อืม วันที่หนึ่งมีนา
มีนา
มิถุนา
อืม
เดือนนี้เดือนเผลอเดือน สิงหากันยาแล้ว
เออ
อืม กอกแล้วบ่วันนี้กอกมือเลยกอก เอ็กเซนนะ กอกเผลอเอาเรียกอะไรเอาเรียกอย่างวะ
ครับ
ให้พี่เน่งกอกให้บ่
เออเออ
อืมเอาเลขบัญชีไปสั่งบัดนี้
ที่รัฐ
ธกสธกส
รัฐ นี้เขาก็เรียกเอาขึ้นหน้า
เอา
เอาขึ้นหน้า
เอาพินมา
เออเอารัฐประชาชน
บัตรประชาชนอีก
ไปขอขึ้น
ขอพิน
เออ
อืม
เจ็ด เฮาเฮา เจ็ดเอาเอาเอ็ดเอาเอาเอาสิบเหรียญไอ้ไอ้รับชิ้น
สิบเหรียญได้รับพิน
เออ
นี่ บ่าวนกได้จักเหรียญแล้วบ่าวนก
นะ
ได้จักเหรียญตอนนี้ร้อยเหรียญ
ร้อยห้า
โอ
ร้อย้ ร้อยร้อยหนึ่งศูนย์ห้าบาท
ร้อยหนึ่งศูนย์ห้าอ่า ยู เอส
อืม
ดอลลาร์เป็นเงินจักบาทบาทนี่ร้อยเหรียญก็ ฮอดบ่สามพัน
พันพัน พันพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
โอ้ แล้วเราก็ได้เงินแต่งเมียแล้วซะ <laughs> อืม ไปกรีดยางอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ขีด
ฮะ
ขีด
กลางคืนไปกรีดบอกไปกรีดตอนเลย
ไอ้ไอ้หนึ่งไอ้สอง
ตีหนึ่งตีสองไม่ยังนอนบ่
อืมอืม
มาแล้วก็มาเฮ็ด YouTube ต่อ
อืม
เจ้าคือขยันแท้
นอนนอน นอนนอน
นอนจากชั่วโมงมันนี่
นอนสามสิบนาที
นอนสามสิบนาที มาทำ YouTube ต่อ
อืมอินอินแห่อินแห่
กินกาแฟ
อืม
กินกาแฟไปเลย ของมาดิพีดบอกของไปเลย ของลีอากินของไปเลยกาแฟโกกอก
อินแห่เนต
กาแฟอันขอบอันนั่นก็
ช่องหนึ่งสี่บาทนะเนต
ซองละสี่บาท
เออ
ไปเลยวะ กาแฟไปอย่างเนาะ
เนตเนต
กาแฟช่วงละสี่บาท
หัวละสองร้อย
เนตกาแฟบ่เนต
นี่แค่
เนตกาแฟ
หัวละสองร้อย
กินมือจักช่องบาทนี่ กินมือจักช่องไปกินอย่าง
อีอีน่าสามสี่ช่อง
ก่อนไปกับสี่ช่อง
อันไปช่องหนึ่ง
ตอนมาสี่
ตอนเช้า ช่องหนึ่ง
อืม
อันเช้ง อันอันอันสามสามช่อง
ขายยางเดได้วิกแล้วจากวัด
อีกหกเจ็ดพัน
โอ้ หกเจ็ดพันเติมเงิน YouTube อีกเดือนละสามพันสี่พัน เดือนละหมื่น เอาเจ็ดแปดเดือนแต่งเมีย
อย่างนี้ อย่างนี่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 ที่นี่นี่สายนี่ที่
เงินในบัญชีอีกเดี๋ยวจักแสนบาทนี่ แสนกว่า
หายนี้หายนี้อ่ะ
ใช่นี่ นี่ปีสัง เป็นหนี้ปีสังแน่
ก่อน
สหกรณ์ ธกสเด้
ก่อนหายนิดอ่ะ
เมื่อและบิดแล้วสหกรณ์นะ
นิดอ่ะ
ธกสเด้
นิดอ่ะ
บิดเมื่อแล้ว
ยังหาก่อนยังก่อน
ยังสหกรณ์บัดนี้ ยังจักแสนสหกรณ์นะ
เจ็ด
ยังเจ็ดแสน
เจ็ดห้าหมื่น
เหลือห้าหมื่น
ขายสองหมื่นเดี๋ยวห้าหมื่น
ฮะ
ขายสองหมื่นเดี๋ยวห้าหมื่น
ใช่สองหมื่นเหลือห้าหมื่น
อืม
อืม เงินขายมันดีปีนี้ได้จักบาท เงินขายมันนะ
อืมมีชาติมีชาติ
มีหูจัก
อืมนึงเล็กกันมัน
ไปขายที่เรือมันนะ
เวลามัน
ขายบ้านกุกตูมนี่แหละ
เออ
หน้าโรงเรียนนี่
เงิน
อืม มันดีงามอยู่ว่าปีนี้
งามอยู่
อืม มื้อแรงนี้บ่ไปลิ้นบ่ผู้สาวนะ ไปบ่พาไปมื้อแรง
ไอ้ไอ้นั่นชบไอ้นั่นชบไอ้นั่นชบ
<laughs> ไป งานศพไปอีกบาทนี่
จะอีวอนะชบ
มีจักแล้ว
นี่นี่นี่อาเกียวนะนี่อาเกียว
ฮะ
นี่นี่เขาเก่งนะ นี่อาเกียว
โอ้เมียตาได้เกี่ยว
เออ
อันพวกอันแม่เขามาเอฟนะบ่
เออ
หน้าเฮือนผู้ใหญ่นั่นว่า
เออ
หน้าเฮือนผู้ใหญ่ลิขิตนะ
อืม
หน้าเฮือนพ่อรามคนน่ะเนาะนะว่า
เออ
แล้วเป็นลูกเหลือหลายลูกนี่เนาะ โรคเบาหวานมาเนาะ
เป็นโรค ไอไล่
โอ้
โรคท่านนั้น
หลายโรคเนาะ
หลาย
ชั่วโมงละโรคนึงก็โอ้บ่ไหวเลยเนาะ <laughs> ไปบ่ลิ้นสาวมาแรงไปพาไป ว้ายได้จะถือเมียนำเขา
ไอ
ว้าย เงินบ่พอเฮาก็สิพาไปดาวเอาไป ได้สองพันผ่อนคือมอเตอร์ไซค์เดือนละพันห้านี่ไป แต่ผ่อนไม่ไหวเขามายึดเอา
เออ
ฮะ
เออ
ว้ายมันก็บ่ได้นำเขาจะถือแล้วเมียซะ ฉันได้พินมาแล้วบอกนะเด้อเฮ็ดแนวใดเด้อ
นะ
จะได้พินมาบอกเด้อเฮ็ดแนวใดเด้อ
อืมไอ้คือ
อืม
ทางน้องไอ้คือ
เออได้มาแล้วจะไปหาเป็นคนแรกเด้อ
อันถ้าข้าวเช็ดไอหาให้ให้ไอ้คือ
โอ้พี่นิ่ง
เออ
โอ้
ถ้าถ้าเอ็นกันล่ะ
ได้พินมาแล้วเฮ็ดหน้าตาน่ะดีใจอยู่บ่ ดีใจอยู่บ่ได้พินนะ
อีเจ๊
เออดีใจกับเขา <laughs> ปานถูกเลข <laughs> โอ้ย เอ้า
ไอ้ไอ้ชิ้น ชิ้นไอ้ละไอ้ยัดอะอินยาล่ะ
เออ
เออ
ได้เรียนรู้มาฮอดระดับหนึ่งแล้ว ในขั้นได้มัธยมบ่คือประถมเดี๋ยวนี้นะ
ขั้นมัธยม
มัธยมมาประถมปหก เออมัธยมมสามบ่
หกหกหก
แล้วยังจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเรียนไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เอาพาไปคุยสาวมาแรงไว้บ่
ไอ้ไอ้
ว้ายใจบ่กล้าก็บ่ได้นำเขาและเมจ้ะ อืม ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ